พรานเพชฌฆาต ประพันธ์โดยฟ้าประธาน บทที่ 7 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ไป พรานกล้าตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดที่แทบสลบไปกับคลื่นเสียงจากเปรตตนนี้ที่หวีดร้องเสียงแหลมดังสนั่นจนทำให้ใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นถูกพัดออกไปด้วยคลื่นเสียงของเปรต เสียงปืนจากพรานมั่นได้ดังขึ้นหลังจากได้ตั้งสมาธิหาจุดที่อยู่ของดวงตาเปรตพร้อมกับลั่นกระสุนลงอาคมพุ่งเจาะเข้าไปยังดวงตาขนาดใหญ่ของเปรตตนนี้ที่อยู่ด้านบนเหนือต้นไม้ขึ้นไปจนคลื่นเสียงหวีดร้องของมันได้หยุดลงก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาด้วยความเจ็บปวด พรานกล้าสบถเสียงดังเมื่อเปรตตนนั้นได้นำมือกลับไปจับที่ดวงตาที่มืดบอดทั้งสองข้างด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของเปรตยังคงดังอยู่แบบนั้นพร้อมกับร่างมารที่ล้มโครมลงไปกับพื้นต้นไม้กิ่งไม้ที่อยู่รอบข้างได้หักพังทลาย เอาไงต่อดีพรานกล้าเอ็งไหวหรือเปล่าพรานมั่นได้หันไปตะโกนถามพรานกล้าที่ยังคงยืนอยู่จุดเดิมพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาตามใบหน้าและหูเปลอะอยู่ทำให้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนเปรตตนนั้นเสียงร้องดังอยู่สักพักก่อนที่จะเงียบเสียงไป มันฟื้นขึ้นมาแล้วหรือ พรานมั่นกล่าวพลางส่องไฟฉายไปยังจุดที่ร่างเปรตตนนั้นล้มลงปรากฏว่าร่างของเปรตยังคงนอนแน่นิ่งท่ามกลางเศษซากของกิ่งไม้ต้นไม้ที่หักมาทับ มันยังอยู่นี่ไอ้กล้าไอ้กล้า พรานกล้านี่เอ็งได้ยินที่ข้าพูดไหม พรานมั่นตะโกนเสียงดังเรียกพรานกล้าที่ยืนหอบหายใจอย่างรุนแรง เวลานี้หูพรานกล้ามีเพียงเสียงวิ้งวิ้งไปมาเท่านั้นและเริ่มค่อยๆได้ยินเสียงพรานมั่นเรียกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพรานมั่น พรานกล้าตะโกนขึ้นเสียงดังเมื่อได้ยินเสียงเรียกพรานมั่นก่อนจะชี้นิ้วไปยังด้านบน อะไรวะ ชิบหาย พรานมั่นเอ่ยด้วยความสงสัยก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปมองตามนิ้วที่พรานกล้าได้ชี้ขึ้นไป ภาพที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ได้คลายความสงสัยไปได้หมดเมื่อด้านบนต้นไม้และท้องฟ้าปรากฏฝูงนกแสกตาแดงมากกว่า100 ตัวกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้บางก็บินอยู่บนท้องฟ้าบินวนอยู่อย่างนั้น นกแสกหนูจำได้แล้วระหว่างที่อยู่ในป่าแห่งนี้มีฝูงนกแสกมันคอยตามหนูตลอดเวลาเลยค่ะลุง ชบากล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นไปด้วยความหวาดกลัวพลางชี้นิ้วไปยังเหล่านกแสกฝูงนั้นที่บินวนเต็มท้องฟ้าไปหมด ไอ้กล้าพรานมั่นตะโกนบอกพรานกล้าให้ระวังตัวเอาไว้เมื่อเห็นท่าทางของเหล่าฝูงนกแสกกำลังจะพุ่งลงมาหาจุดที่พรานกล้ายืนอยู่ พรานมั่นนกแสกเหล่านี้มันเป็นหงส์พรายเตรียมยิงพวกมันได้เลยครับ พรานกล้าเอ่ยเสียงดังขณะที่ใบหน้าที่เปิดไปด้วยเลือดไหลออกมาจนหยุดมีดดาบที่อยู่ในมือถูกกระชับขึ้นมาเอาไว้แน่น ฮูกฮูกฆ่าฆ่ามัน เหล่านกแสกที่กำลังพุ่งลงมาจากท้องฟ้าได้ส่งเสียงร้องและเสียงนั้นก็กลายเป็นคนที่เอ่ยออกมาด้วยความอาฆาต นกแสกตอนนี้ได้แปลเปลี่ยนกลับกลายเป็นร่างของผีตายโหงถือดาบตกลงมาแทน เออดีด่าหน้ากันเข้ามา พรานกล้าเอ่ยเสียงดังด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดก่อนจะใช้มีดดาบตนฟาดฟันเข้ากับเหล่าหงส์พรายที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้าบางส่วนพยายามเข้ามาในเขตอาคม เพียงชั่วครู่เสียงปะทะกันระหว่างโลหะก็กระทบดังสนั่นหวั่นไหวเปลวไฟเริ่มลุกลามจากเศษไม้และใบไม้แห้งที่ตกลงมาตอนแรกตอนนี้เปลวไฟเกิดความสว่างไสวขึ้นไปหมด อา เสียงมีดดาบของพรานกล้าเข้าประจันหน้ากับเหล่าหงส์พรายบางส่วนที่พุ่งตกมาจากท้องฟ้าพรานมันก็คอยยิงเหล่าหงส์พรายที่พุ่งข้ามเขตอาคมมาถึงแม้ว่าจะเกิดไฟลุกท่วมไปทั่วทั้งร่าง เสียงกรีดร้องโหยหวนจากเหล่าหงส์พรายได้ดังระงมความเงียบได้หายไปกลายเป็นความวุ่นวายจากเหล่าหงส์พรายที่บุกเข้ามาชบาได้แต่นั่งหลังพิงติดต้นไม้ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเมื่อสิ่งที่เคยตามตนตลอดเวลานั้นไม่ใช่นกอย่างที่ควรจะเป็นกลับเป็นหงส์พรายที่มีรูปร่างอันน่ากลัว มาด่าหน้ากันเข้ามา พรานกล้าสบถเสียงดังพร้อมกับใช้มีดดาบตนฟันฝ่าดาบของเหล่าหงส์พรายที่อยู่ข้างหน้าจนลำตัวขาดครึ่งก่อนจะถูกดาบจากเหล่าหงส์พรายอีกตนฟันเข้าที่ด้านหลังจนเสื้อผ้าขาดวิ่นเป็นรอยคมดาบแต่เนื้อหนังของพรานกล้าไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อย เพียงชั่วครู่หงส์พรายตนนั้นก็ถูกมีดดาบพรานกล้าผ่าครึ่งแยกจากกันเป็นสองส่วนเวลานี้เสียงกรีดร้องจากเหล่าหงส์พรายดังลั่นสนั่นไปหมดเหตุเพราะถูกพรานกล้าฟาดฟันและกระสุนลงอาคมของพรานมั่นที่ยิงแม่นราวกับจับวางจนร่างของบรรดาเหล่าหงส์พรายทั้งหลายร่วงลงไปกองกับพื้นนับครึ่งร่างที่ถูกคมมีดและกระสุนอาคมก็เริ่มค่อยๆสลายกลายเป็นควันสีดำลอยปะปนไปกับกลุ่มควันที่ลุกไหม้อยู่บริเวณนั้น ไม่ต้องกลัวชบาลุงอยู่ที่นี่พวกมันไม่มีทางแตะต้องเอ็งได้ พรานมั่นพูดปลอบใจชบาที่มีท่าทีหวาดกลัวจนตัวสั่น เข้ามาพวกลิ้วล้อ พรานกล้าตะโกนดังลั่นพร้อมกับกวัดแกว่งมีดดาบตนโดยตัวมีดดาบตอนนี้บังเอิญติดไฟจากกองเพลิงจนภาพที่เห็นเป็นพรานกล้าใช้ดาบที่มีเปลวไฟฟาดฟันเหล่าหงพรายผ่านไปพักใหญ่เหล่าหงพรายที่ถูกจัดการจนหมดสิ้นพรานกล้ารีบถอยกลับไปยังจุดที่พรานมั่นได้คอยระวังรอบๆตัวชบาเอาไว้ ไอ้กล้าเอ็งยังไหวอยู่ไหม พรานมั่นเอ่ยถามขณะที่ยังคงเล็งปลายกระบอกปืนไปรอบๆบริเวณโดยความระแวดระวังท่ามกลางควันจากเปลวไฟที่กำลังไหม้เศษไม้รวมทั้งควันจากร่างเหล่าหงพรายที่กำลังสลายกลายเป็นควันสีดำ ไหวไหวครับ พรานกล้าตอบด้วยน้ำเสียงปนเหนื่อยหอบ หัวเองมีเลือดออกมาด้วยนะไอ้กล้ารีบใช้สมุนไพรห้ามเลือดซะ พรานมั่นเอ่ยบอกด้วยความเป็นห่วงพร้อมกับนำขวดน้ำที่อยู่ในกระเป๋าสะพายหลังพรานกล้าที่ชบากอดไว้แน่นยื่นให้พรานกล้ารับไปดื่มอย่างหิวกระหายก่อนจะเทน้ำที่เหลือในขวดออกมาล้างหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดของตน ฝูงนกแสกพวกนี้มันจะเอายังไงวะ พรานกล้าเองจะให้ข้าสอยมันเลยหรือเปล่าเสียงร้องมันก็เงียบลงไปแล้ว พรานมั่นหันไปถามและยังไม่ทันที่พรานกล้าจะเอ่ยตอบอะไรได้เกิดสายลมอีกลูกได้พัดเข้ามายังจุดที่ทั้งสามคนอยู่ความเย็นเยือกที่สัมผัสกายจนไปถึงกระดูกราวกับกำลังถูกแช่แข็งกลิ่นสาบที่ลอยมากับสายลมนั้นทำเอาพรานกล้าและพรานมั่นขนลุกไปทั่วทั้งร่าง ร่างกายเกิดปฏิกิริยาความกลัวราวกับจะทำให้หมดสติล้มลงไปทั้งอย่างนั้นกลิ่นคาวราวกับซากศพนับร้อยเหม็นคละคลุ้งครอบคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ พรานมั่นที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นคาวที่เสียดแทงเข้าไปในปอดรู้สึกเวียนหัวและอาเจียนออกมา ชบาได้กลิ่นนั้นก็รีบปิดปากและจมูกพยายามอั้นไว้ไม่ให้อาเจียน โอม พรานกล้าไม่รอช้ารีบพนมมือสวดบริกรรมคาถาในทันที เพียงชั่วครู่กลิ่นสาบราวกับมีซากศพมากองอยู่นับร้อยก็ค่อยๆจางหายไป พรานมันก็หายจากอาการเวียนหัว เหม็นคาวชิบหายเลยว่ะกลิ่นสาบอีเสือสมิงนั่นเมื่อก่อนมันยังไม่แรงขนาดนี้เลยนา พรานมั่นเมื่ออาการดีขึ้นก็เอ่ยสบถพลางกระชับปืนตัวเองไว้แน่น มันคงกินคนเยอะขึ้นเหรอครับพรานมั่นอาคมมันถึงได้แข็งกล้าขนาดนี้ดูท่าต่ำๆน่าจะ100 คนเข้าไปแล้ว พรานกล้าพูดด้วยแววตาที่จริงจังก่อนจะหันไปมองภายในความมืดอย่างทิศทางต้นไม้ต้นเดิมที่ตนได้มองมาตั้งแต่ต้น แสงจากเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่รอบๆเริ่มส่องให้เห็นเงาบางอย่างกำลังเดินเข้ามาใกล้ เสียงคำรามของเสือดังออกมาจากรอบทิศทางชวนให้รู้สึกแทบหยุดหายใจ ราวกับว่าเสียงคำรามได้ดังรดต้นคออยู่ในขณะนี้ ระวัง พรานมั่นเอ่ยออกมาไม่รู้ตัวมือทั้งสองข้างที่เคยกระชับปืนไว้แน่นกำลังสั่นระรัวบาดแผลรอยกรงเล็บที่ฝังอยู่บนหน้าอกได้เกิดร้อนเผาขึ้นมาด้านหน้าของพรานกล้าได้นำมีดดาบเล่มนั้นขึ้นมาเตรียมพร้อมกับสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา ราวกับเป็นอสุรกายยังไงอย่างนั้น <laughs> ในที่สุดมึงก็เข้ามาอีกคางั้นหรือแล้วยังจะเข้ามาจนสุดภายแม่ไม้ พรานมั่น เสียงพูดผู้หญิงได้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามที่ดังสลับกันไปมา ทันใดนั้นเจ้าของเสียงก็ได้ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจากเปลวไฟที่กำลังสะท้อนเผยเห็นร่างของเสือที่มีขนาดลำตัวสูงถึง3 เมตร ร่างกายด้านล่างเป็นเสือลายพาดกลอนใหญ่กำยำส่วนด้านบนเป็นร่างของผู้หญิงเปลือยท่อนบนผมยาวสีขาวปกคลุมไปทั่วทั้งใบหน้าแต่ยังสามารถมองเห็นดวงตาสีแดงที่กระหายเลือดได้เพ่งเล็งออกมายังร่างพรานมั่น ก่อนจะเสยะยิ้มผ่านผมสีขาวที่ปรกใบหน้าเอาไว้ บัดนี้พรานทั้งสองต่างก็มีความรู้สึกที่ราวกับรู้สึกกดดันทั่วทั้งร่างรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมามือพรานมั่นที่กระชับปืนอยู่ยังคงสั่นและเริ่มค่อยๆอ่อนแรงปลายปืนเล็งอยู่เริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆ ชบาที่ทนรับมนต์คาถาอันลึกลับของเสือสมิงไม่ไหว ได้หมดสติไปทั้งอย่างนั้น ไอ้มั่น เพียงชั่วครู่เสียงคำรามอันทรงพลังได้ดังขึ้นอยู่ด้านข้างลำตัวพรานมั่นพร้อมกับร่างครึ่งคนครึ่งเสือได้ปรากฏอยู่ในเขตอาคมและเสือสมิงครึ่งร่างนั้นได้ง้างมือขึ้นซึ่งมีกรงเล็บอันแหลมคมหมายจะกระชากร่างพรานมั่นที่มองตามการเคลื่อนไหวของเสือสมิงตัวนี้ไม่ทัน เพียงชั่วพริบตาเสียงการปะทะที่ดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อกรงเล็บอันแหลมคมกำลังจะกระชากเข้าที่ร่างพรานมั่นที่ไม่ทันระวังตัวได้มีมีดดาบของพรานกล้าเข้ามาปะทะเสียก่อนจนเกิดเสียงอาคมปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวเกิดคลื่นลมแผ่ออกมาในบริเวณที่ได้ปะทะกันจนเปลวไฟที่ลุกไหม้เศษไม้เกิดวูบวาบไปมาพรานมั่นตั้งสติหน่อยสิครับเสือสมิงมันฝ่าเขตอาคมข้ามาแล้ว พรานก้าวเอ่ยขณะที่ใช้มีดดาบรับกรงเล็บเสือสมิงทว่าแขนของพรานกล้ากำลังสั่นราวกับสู้แรงฝั่งนั้นไม่ได้นั่นเองพรานมั่นจึงได้สติ เป็นมึงอย่างนั้นหรือที่ล้างอาคมของกูเมื่อ2 วันก่อนอีกทั้งยังปลดปล่อยพรานผีดิบไปได้ แต่กูจะปราณีมึงคนดวงแข็งเช่นมึงต้องเป็นทาสรับใช้ให้แก่กู เสือสมิงที่ร่างส่วนครึ่งบนเป็นผู้หญิงค่อยๆเอ่ยออกมาก่อนจะเริ่มบริกรรมคาถาเพื่อสะกดจิตพรานกล้าร่างของพรานกล้าตอนนี้ได้ค่อยๆลดการป้องกันลงมาเรื่อยๆราวกับจิตใจกำลังต่อสู้กับมนต์อันแข็งแกร่งของเสือสมิง จิตแข็งอะไรเช่นนี้ไอ้มั่นกระสุนลงอาคมของมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก เสือสมิงซึ่งครึ่งบนเป็นผู้หญิงเปลือยเปล่าได้พูดกับพรานกล้าอย่างเหลือเชื่อก่อนหันไปจ้องตาพรานมั่นเขม็งและเย้ยหยันวิชาพรานมั่น เสียงปืนแผดลั่นดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับร่างของพรานมั่นที่กระเด็นไปตามแรงถีบของปืนลูกซองที่ตนเพิ่งจะนึกขึ้นได้และลั่นไกลไปยังร่างเสือสมิงครึ่งมนุษย์ แรงปะทะนั้นทำให้มันกระเด็นออกจากเขตอาคมเกลือกกลิ้งไปกับกองไฟที่ลุกไหม้อยู่ เสียงกรีดร้องได้ดังโหยหวนพร้อมด้วยเสียงคำรามของเสือที่ดังราวกับกำลังโกรธเกรี้ยวไม่พอใจ ก่อนเสียงนั้นจะนิ่งไปและพร้อมกับร่างของเสือสมิงที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นถัดจากกองไฟออกไปนอกเขตอาคม เหล่านกแสกได้ตกใจเสียงปืนลูกซองและพากันหนีด้วยความแตกตื่นเกิดความเงียบขึ้นมาในบริเวณนั้นมีเพียงเสียงจากเปลวไฟที่กำลังไหม้เศษไม้ ไอ้ข้าเป็นไงบ้าง พรานมั่นที่พยุงร่างตัวเองขึ้นมาได้รีบเอ่ยถามพรานกล้าที่ตอนนี้แน่นิ่งอยู่ก่อนที่เขาจะนำปลายปืนลูกซองที่เพิ่งยิงออกไปแต่เข้าที่แขนพรานกล้าทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากภวังค์ โอ๊ย นี่มนต์สะกดของมันหรือ พรานกล้าหลังจากได้สติก็อุทานขึ้นมาด้วยความตกใจพลางรีบรับปืนลูกซองของตนจากพรานมั่นมาใส่กระสุนอีกครั้ง หากไม่ได้เอ็งข้าคงตายไปแล้วพรานกล้าขอบใจเอ็งมากนะ พรานมั่นเอ่ยด้วยแววตาชื่นชมเพราะขณะที่พรานมั่นกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงที่พรานกล้าใช้มีดดาบรับมือการโจมตีของสมิงครึ่งคนพรานกล้าได้เขี่ยปืนลูกซองไปที่เท้าพรานมั่นเขาวางแผนเอาไว้แล้วอย่างรวดเร็วเวลานี้พรานกล้าได้มองไปที่ชบาทั้งที่ยังสลบอยู่และกอดกระเป๋าพรานกล้าไว้เขาจึงเอานิ้วชี้ไปอังที่จมูก ไม่ดีเลยครับลมหายใจกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆแถมหายใจไม่สม่ำเสมออีก พรานกล้าพูดพลางมองหน้าพรานมั่นที่ดูแล้วเป็นห่วงชบามาก ข้าพอจะมียาดมสมุนไพรเครื่องหอมเดี๋ยวข้าลองให้ชบามันดมดู พรานมั่นพูดพร้อมกับเปิดฝาบางอย่างแล้วนำไปอังที่จมูกชบา ทว่าแม้จะอังไว้ที่จมูกหรือทาตามใบหน้าลมหายใจของเธอก็ยังคงแผ่วเบาลงเรื่อยๆ ทำไงดีวะพรานกล้า พรานมั่นที่เห็นอาการชบาไม่สู้ดีจึงได้ถามและตอนนั้นพรานกล้าสังเกตเห็นสร้อยสายสิญจน์เส้นหนึ่งที่ตกอยู่ข้างๆตัวชบา หืม สร้อยของหลวงพ่อถึงขั้นขาดเลยหรือ พรานกล้าแปลกใจจากนั้นก็หยิบสร้อยเส้นที่ขาดออกราวกับถูกตัด เสียงคำรามของเสือได้ดังขึ้นมาอีกครั้งจากร่างของเสือสมิงที่ค่อยๆขยับเขยื้อน มันยังไม่ตายโด่งขนาดนี้ยังรอดมาได้อีกหรือวะ พรานมั่นรู้สึกขนลุกเย็นเยือกไปทั่วแผ่นหลังได้หันไปมองจุดที่ร่างของเสือสมิงค่อยๆลุกขึ้นท่ามกลางแสงจากเปลวไฟที่สาดส่องสว่างพรานกล้าหันมองร่างของเสือสมิงก่อนมองร่างชบาพลางทำสีหน้าเหมือนกับพยายามครุ่นคิดอะไรบางอย่างและตอนนั้นเองก็มีเสียงหลวงตาดังขึ้นมาภายในจิตของพรานกล้า สิ่งใดที่เกิดขึ้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ชีวิตมันเป็นของเองจะใช้ชีวิตเช่นไรก่อนจะดับก็เป็นตนนั่นแหละที่เป็นคนตัดสิน เสียงหลวงตาที่เคยพร่ำสอนพรานกล้าเมื่อครั้งอดีตได้ดังขึ้นก่อนพรานกล้าจะถอดสร้อยของตัวเองออกมาแล้วคล้องไปที่คอชบา แล้วราวกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันทีนั้นลมหายใจที่เคยอ่อนแรงกลับมาเป็นปกติอีกครั้งพรานมั่นกระชับปืนไว้แน่นบัดนี้ร่างของสมิงครึ่งคนได้กลายเป็นเสือสมิงร่างใหญ่เต็มตัวกำลังแยกเขี้ยวดวงตาสีแดงฉานได้จ้องเขม็งไปยังจุดที่พรานกล้าและพรานมั่นยืนอยู่ราวกับเป็นการเชื้อเชิญให้พรานทั้งสองออกมาจากเขตอาคม มาต่อสู้กับมัน พรานกล้าเอ็งพาชบาหนีไปซะคงไม่มีสิ่งใดจะสยบมันได้แล้วล่ะข้าจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้ พรานมั่นอุทานบอกกับพรานกล้าด้วยน้ำเสียงที่ดูราวกับตัดใจในเรื่องการตามหาหลานของตนไปเสียแล้ว บัดนี้ความกดดันจากเสือสมิงตัวเคืองราวกับว่ามันสามารถฆ่าทุกคนได้อย่างง่ายดาย ทว่ามือของพรานกล้าได้มาจับเข้าที่ไหล่ของพรานมั่นราวกับกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง ไอ้กล้า พรานมั่นเอ่ยด้วยความแปลกใจเมื่อตนหันไปมองพรานกล้าที่นำมือมาแตะไหล่ตนสีหน้าของพรานมั่นดูแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อตอนนี้สิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาข้างหนึ่งของพรานกล้ามีสีแดงคล้ายกับเลือด นี่เอ็งบาดเจ็บงั้นหรือ พรานมั่นเอ่ยพร้อมกับพยายามเอื้อมมือไปจับตามศีรษะของพรานกล้าเพราะเขาคิดว่าเลือดที่ไหลลงมานั้นได้เข้าตาพรานกล้าจนเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากกว่าก็คือเรี่ยวแรงของพรานกล้าที่กำลังจับไหล่เขาอยู่มันช่างมีพละกำลังมหาศาลจนทำให้มือของพรานมั่นที่จะเอื้อมไปดูแผลของพรานกล้าไม่มีเรี่ยวแรงไปทำอย่างนั้น ไอ้กล้านี่ใช่เอ็งหรือเปล่า พรานมั่นเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ดูระแวงพลางทำเลืองมองพรานกล้าที่มีสีหน้านิ่งกำลังจ้องมองพรานมั่นอยู่ ความกดดันและความรู้สึกของพรานมั่นในตอนนี้มันเหมือนกับว่าพรานกล้าไม่ใช่พรานกล้าคนเดิม เสียงคำรามของเสือได้ดังใกล้เข้ามาอีกครั้งพร้อมกับร่างของมันที่มาปรากฏยืนอยู่ติดกับเขตอาคมที่พรานกล้าได้ขีดเอาไว้ สัญญากับข้านะครับพรานมั่นไม่ว่าข้าจะเป็นอะไรหรือจะเกิดอะไรขึ้นห้ามออกไปจากเขตอาคมที่ข้าทำไว้เด็ดขาด พรานกล้าพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ทว่าสิ่งที่พรานมั่นรับรู้ได้คือความเย็นเยือกจากพรานกล้าที่บรรยากาศตอนนี้มันเปลี่ยนราวกับเป็นคนละคน ข้าให้สัญญา พรานมั่นตกปากรับคำด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเช่นกันก่อนที่พรานกล้าจะปล่อยมือจากไหล่พรานมั่นพลางถือมีดดาบของตัวเองและมีดหมออีกเล่มเดินตรงไปหาเสือสมิงที่รออยู่ด้านนอกเขตอาคม โดนกระสุนลูกซองเข้าไปเต็มๆยังอุตส่าห์รอดมาได้ แต่ว่าไม่ใช่มึงจะไม่ได้รับบาดเจ็บ ร่างครึ่งมนุษย์คงใช้ไม่ได้อีกนานเลยสิ <laughs> ที่มึงไม่กล้าเข้าไปในเขตอาคมไม่ใช่มึงรออยู่แต่เป็นเพราะมึงกลัวจะช้ำในจากปืนลูกซอง หนังเหนียวแค่ไหนก็ช่างมันปะไรหากจะช้ำในจนตาย พรานกล้าบ่นพึมพำขณะที่เขาได้ย่างเท้าไปหาเสือสมิงตัวนั้นที่ยืนแยกเขี้ยวรอด้านนอกเขตอาคม กระทั่งพรานกล้าได้ไปยืนประจันหน้ากับเสือสมิงตัวนั้นอยู่ห่างกันไม่ถึงเมตรมีเพียงเขตอาคมที่เขาได้ขีดเอาไว้เท่านั้นคั่นกลางเปลวไฟที่อยู่รอบๆเริ่มลุกไหม้กับต้นไม้แห้งที่อยู่บริเวณนั้น แสงสว่างจากเปลวไฟ ทำให้พรานมั่นมองเห็นพรานกล้าและเสือสมิงกำลังอยู่ในท่าที่พร้อมเข้าปะทะกันทุกขณะ